สาธุค่ะท่านบุญธิดา การทางจิตเป็นยังไงเอ่ย
มันกระซิบว่าเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราพอแล้วเหมือนเรานั่งแล้วเราสดชื่นอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
กิเลสมาก็เข้าแล้วเนาะตอนที่ท่านไปหยิบนั่นแหละค่ะมีการติดตึกมีการส่งออกฟุ้งซ่านฟุ้งทำกิเลสมารเขาเข้าเขากระซิบให้ท่านอุ้ยนั่งมา30 นาทีแล้วนะคะเนี่ยกายเริ่มจะเบาจิตเหมือนเริ่มจะเบาแล้วนะคะ ก็จะไปติดสุขอยู่ตรงนั้นอีก เนาะพอเราไปหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเหมือนเรานั่งไปนานเหมือนจะผ่านชั่วโมงละเหมือนจะผ่าน50แต่พอเราไปหยิบมาดูอุ้ยตั้ง20 นาที เนี่ยค่ะมารเขาก็เข้ามากิเลสมารเขาก็เข้ามา ทำให้สภาวะตรงนั้นนะท่านดับเขาไม่ทันความวุ่นวายเลยเข้ามาเนี่ยเกิดการติดตึกฟุ้งซ่านฟุ้งทำเนี่ยค่ะนะคะลังเลสงสัยก็เข้ามานิวรณ์ห้าก็คือเข้ามาครอบงำนะคะเกิดความลังเลสงสัยเมื่อไหร่จะหมดเวลานะคะลังเลสงสัยองค์นี้ก็คือความลังเลสงสัยเหมือนกันเราก็ดับไปดับไปแล้วเราก็ยังมีการติดตึกส่งออกนะคะลังเลสงสัยหยิบซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปสนใจเวลาเลยเนาะนะคะเวลาไม่เคยโกงเราอย่างที่อาจารย์เคยบอกท่านนะคะ ท่านก็อยู่
ใช่ค่ะคือไม่ได้กลัวเวลาโกงแต่เหมือนแบบตัวเราเนี่ยแหละอยากจะออก
นั่นแหละค่ะอยากจะออกกิเลสมาเข้าแทรกท่านไง นะคะเขาก็เข้าแทรกเข้ามานะคะเขาทำทุกวิถีทางนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะคะจะเอาตัวท่านให้ออกจากสมาธิให้ได้เอาออกไปซิในได้30 นาทีละนะคะจะนั่งทำไมเนี่ยเขาก็จะหาวิธีทางเอาท่านออกไปจากสมาธิทำให้เราเกิดความประมาทเราพอเราประมาทแล้วเราก็จะเกิดความเลินเล่อ นะคะความเลินเล่อก็จะตามมาเลยความเพียรในการดับผัสสะเขาจะหย่อนลงเขาจะหย่อนลงนะคะ ท่านก็ดับผัสสะแผ่เมตตาดับผัสสะไปขึ้นเขาลงเขาไปก็ถูกแล้วค่ะ นะคะทุกอย่างมาจากอนุสัยเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นอนุสัยเป็นสัญญาเก่าๆเป็นอนุสัยของเราเนาะ
ค่ะ
นะคะเดินมรรคแล้วเราก็ เวลาที่โดนกิเลสมาครอบงำกันนะคะ เขาก็จะครอบงำเราไม่จบไม่หลุดไม่สิ้นสักทีแล้วเวลาที่เราอินทรีย์เราไม่พอที่จะต่อสู้กับเขานะคะก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราก็ต้องเพียรดับผัสสะเนาะในสมาธิทั้งนอกสมาธิในสมาธิก็ต้องเพียรดับให้ได้เยอะๆนะคะถึงจะพ้นจากกิเลสมารตรงนี้ได้
ค่ะ
นะคะ ถึงจะได้เชยชมเครื่องอยู่เป็นสุขนั่นแหละค่ะ นะคะ
ค่ะ
นะคะเป็นสัญญาเก่าๆก็ไม่เป็นไรท่านเนาะก็ไม่เป็นไรเราก็ดับผัสสะอย่างเดียว นะคะหยิบอาวุธของพระองค์ให้ถูกเนาะเราก็ดับผัสสะแผ่เมตตาดับผัสสะแผ่เมตตาไม่ต้องอยากเลยว่าเขาจะตั้งมั่นไม่ตั้งมั่นนะคะจะอยู่ เราอยู่ที่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดหยิบอาวุธพระองค์ให้ถูก นะคะจนกว่าวิตกวิจารเขาจะดับไปแหละเพราะท่านอยู่ในฌานที่สองเนาะก็ต้องทำให้วิตกวิจารดับไปนะคะ
ค่ะ
สาธุ
สาธุ
แล้วความงดงามในที่สุดเป็นยังไงเอ่ย
ก็ออกมาแล้วก็สดชื่นดีแล้วก็ ส่วนใหญ่ ถ้าออกมาแล้วสดชื่นหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบหลุดค่ะ
ก็หลุดเนาะพอเราสดชื่นพอเราไปเกิดปิติค่ะท่าน ปิติที่ท่านเล่ามายังเป็นปิติแบบฌานฤาษีอยู่เนาะ นะคะ ที่ท่านเล่ามาเมื่อกี้เป็นฌานฤาษีเขาก็จะครอบงำเรา ตั้งแต่ต้นชั่วโมงของท่านเลยเขาครอบงำนะคะ พอมาตรงเบื้องปลายท่านก็จะเจอกิเลสมาเขาครอบงำเข้าไปอีกทำให้เราว้าวุ่นใจติดตึกทรงออก นะคะ มีตัณหาคอยกระซิบอย่างเงี้ยค่ะนะคะฌานฤาษีก็เข้ามาแต่ฌานที่สองเราก็ยังไม่ต้องเดินสายขึ้นเขาลงเขาไปเพื่อที่จะเตรียมกำลังไปฌานที่สามฌานที่สามฌานฤาษีเขาเข้ามาขย่มเราแน่นอน นะแต่เขามาขย่มเราเขาก็ทำอะไรเราได้ไม่มากเพราะว่า16ชั่วโมงเราจะต้องทำให้ได้เต็มที่ใน16ชั่วโมงนะคะเราก็ต้องทำให้ได้เต็มที่เพื่อที่เราจะมานั่งในสมาธิ1ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเอาเขาให้ได้เอาเขาให้อยู่ นะคะ แล้วพอเราออกมาจากสมาธิเขาก็เริ่มครอบงำเราแล้วนะคะครอบงำเราตั้งแต่เนี่ยออกจากสมาธิให้เราเกิดความปิตินะคะพอเราปิติแล้วก็เลยเป็นเหยื่อของเขาอีกเป็นเหยื่อของเขาอีกเพราะอะไรเพราะปิติแล้วไม่ดับผัสสะต่อเนื่องนะคะรู้ไหมว่าเป็นฌานฤาษีรู้แต่ปิติแล้วก็เป็นหลงยึดปิติไง นะคะไปเป็นทาสกิเลสมารเป็นหลงยึดปิติตรงที่เป็นฌานฤาษีเนาะเป็นหลงยึดเขาอีกเราก็จะเผลอเลยเป็นความประมาทอีกอย่างเงี้ยท่าน เนาะเป็นความประมาทแล้วก็เผลอเลยในการดับผัสสะค่ะ ก็ไม่มีอะไรท่านก็สู้ๆค่ะก็ดับผัสสะไปนะคะก็ไม่ยึดอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่ยึดจะสุขก็ไม่ยึดจะทุกข์ก็ไม่ยึดเกิดปิติก็ไม่ยึดแม้กระทั่งอุเบกขาของพระองค์ก็ไม่ยึด นะคะออกมากายเบาจิตเบาโล่งโปร่งสบายอย่างเงี้ยถ้าเป็นอุเบกขาแบบพระองค์เนาะเราก็ไม่ยึดเราก็ดับทุกอย่างดับหมดเลยยึดไม่ได้นะท่าน นะคะยึดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
จะรู้ค่ะ
เมื่อวานท่านอาจารย์ไปไหนมา
อ๋อเมื่อวานเวลาไม่ได้ค่ะก็เลยไม่ได้โทรหาท่านเนาะ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้โทรหาท่าน แล้วในสมาธิหมดแล้วใช่ไหมคะมีอะไรถามไหมเอ่ย
ในสมาธิไม่มีอะไรถามค่ะเขาทราบอยู่ค่ะว่าเป็นฌานฤาษี ค่ะ
นะคะรู้แต่เราจะต้องให้ผู้เดินมาเป็นผู้รู้ชัดเนาะผู้มีความเพียรรู้ก็แค่รู้ รู้ก็เท่านั้นคือรู้วิธีแต่ ไม่ทำอะไรเลยก็เท่ากับว่าเรารู้อะท่าน2 บวก 2ได้4อย่างเงี้ยเราก็รู้2 บวก 2มันได้4นะคะ แต่รู้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้เราจัดการกับเขาซะอย่างปิติเนี่ยเป็นเรื่องของฌานฤาษีเขาจะมาครอบงำจิตเราไว้อย่างเงี้ยค่ะเราก็จัดการของเขาด้วยการดับผัสสะด้วยการดับผัสสะจิตตั้งมั่นแล้วก็แผ่เมตตาแล้วเราก็จะเป็นผู้รู้ชัดแล้วผู้เดินมรรคเขาก็จะต้องเป็นผู้รู้ชัด นะคะอย่าไปไหลเพลินตามเขาเนาะมีอะไรมากระทบเราก็ดับให้หมดเลยอย่าไปไหลเพลินเขาเพราะเรื่องของกามเป็นอะไรที่น่ารังเกียจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกามเรื่องของมารนะคะพระองค์ไม่ให้ไปยุ่งกับเขาเลยนะคะบ่วงของมารเนี่ยค่ะนะคะก็เป็นบ่วงของมาร นั่นแหละค่ะในเรื่องของกามสัญญาเขาเป็นอะไรที่ไม่เที่ยง นะคะกามก็ไม่เที่ยงนะคะเมื่อกี้ยังเพลินอยู่ในตาเลยนะคะเดี๋ยวเราก็มาเพลินในเสียงละนะคะเดี๋ยวก็มาเพลินในจมูกลิ้นกายละอย่างเงี้ยค่ะกามก็เป็นของที่ไม่เที่ยงเหมือนกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นกามที่มาทางไหนทางมาแห่งกามที่มาทางไหนคือเขาไม่เที่ยง นะคะเขาเป็นบ่วงแห่งมารเป็นบ่วงของมารที่จะดึงเราไว้ทำให้เราติดบ่วงของมารนะคะเป็นแดนเกิดเป็นที่เกิดของมารอย่างเงี้ยค่ะ นะคะพวกกามทั้งหลายเหล่านี้เป็นเหยื่อนะคะเราจะทำให้เราไปติดเหยื่อ นะคะพอเราไม่ดับผัสสะเนาะเราก็ไปเป็นเหยื่อของเขาเป็นเหยื่อของมาร นะคะเป็นที่หากินของมารอย่างนั้นนะคะเขาก็ทำมาหากินในนั้นแหละ นะคะพวกมารพวก บ่วงของมารนั่นแหละค่ะนะคะนั่นคือสถานที่ทำมาหากินของเขานะคะเราจะไม่ไปเป็นเหยื่อเขานะคะเราจะไม่ไปติดบ่วงเขาค่ะแล้วเราจะออกมาอย่างไรล่ะนะคะนี่คือเรารู้แล้วเราจะออกมาอย่างไรเราก็ต้องดับผัสสะ ดับผัสสะอยู่กับปัจจุบันเนี่ยท่านดับผัสสะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็แผ่เมตตา นะคะแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาไปในพรหมวิหารสี่ที่อาจารย์บอกท่านว่าท่านจะต้องหยิบฉวยได้ไวให้ได้เยอะๆในพรหมวิหารสี่นะคะต้องเสริมกำลังเราไว้ นะคะเดี๋ยวท่านขึ้นฌานสามจะต้องใช้สมาธิใช้อินทรีย์ที่สูงมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าการใช้อินทรีย์เป็นยังไง คือเรา
เข้าใจว่าอย่างไรเอ่ย
เข้าใจว่าคือใช้สติจดจ้องอยู่หมายถึงว่ามีสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกอยู่แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นก็หยิบฉวยอาวุธ ใช้ให้ถูกต้องตรงนั้นนะคะคือ
สาธุ ค่ะ
การใช้อินทรีย์ ที่ตอนนี้รู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าเราอินทรีย์อ่อน
ถูกต้องค่ะต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาก็คือไม่ไหลเพลินเวลาที่เขามาแสดงอะไรให้เราดู
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่ไหลเพลินเขาไม่สนใจนะคะเขาจะแสดงอะไรให้เราดูเป็นรูปเสียงกลิ่นรสอะไรเราไม่ดูจะฉายหนังอะไรให้เราดูเราไม่ดูดับอย่างเดียวเกิดอะไรขึ้นอะไรผุดขึ้นมาดับอย่างเดียวก็คือการอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ดับทั้งในสมาธินอกสมาธิท่านดับอย่างเดียวไม่สนใจเขา นะคะเพราะทุกอย่างที่เกิดมาจากมารทุกสิ่งที่มารแสดงให้เกิดเป็นเรื่องของอกุศลทั้งนั้นนะคะเป็นเรื่องของอกุศลทั้งนั้นทั้งหมดเลยเราไม่ต้องไปสนใจเขาเพราะเป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องอกุศลเราดับอย่างเดียวเลยท่าน นะคะแล้วอนุสัยที่เราเคยไหลเพลินไปตามเขาอะจะค่อยๆเบาบางลงนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นอนุสัยฝั่งเลว นะคะเป็นอนุสัยฝั่งเลวที่พระองค์ตรัสคือเราจะต้องทิ้งให้ได้นะคะทิ้งให้ได้คือเขาแสดงรูปรสกลิ่นเสียงให้เราดูเราไม่สนใจเขาจะเกิดการประชุมสามเราไม่ให้เขาประชุมสามด้วยวิธีการอะไรด้วยการดับผัสสะล่วงหน้าถูกต้องค่ะด้วยการดับผัสสะล่วงหน้านะคะเป็นการรู้เท่าทันอารมณ์จิตนั่นแหละค่ะนะคะไม่ต้องรอให้เกิดเลยท่านเดินมรรคได้ทั้งวันเลยท่านทำงานอยู่กับปัจจุบันท่านดับล่วงหน้าเลย
แบบผัด
พอดับล่วงหน้าไปดับล่วงหน้าไปอินทรีย์ท่านจะมาเองเขาจะค่อยๆรวมเอง นะคะในวันนี้อินทรีย์ก็ต้องรวมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำอีกอินทรีย์ก็จะรวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฐานเราก็จะมั่นคงไปเรื่อยๆแล้วในสมาธิท่านก็จะมีเรี่ยวแรงไปต่อสู้กับเขาเห็นไหมรอบนี้ท่านก็ไม่ได้ง่วงอะไรเลย นะคะถีนมิทธะไม่ได้มารุมเร้าเลยนะคะแต่เกิดองค์ความลังเลสงสัยนิวรณ์ห้ายังแสดงอยู่ไหมยังแสดงอยู่เนี่ยค่ะก็จะเปลี่ยนของเขาไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแข็งแกร่งในการต่อสู้นิวรณ์ห้าแต่ละองค์แต่ละองค์
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นกามพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจวิจิกิจฉาอย่างเงี้ยค่ะเราจะแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
ค่ะเนาะอยู่กับเขาได้คืออยู่กับกาม แต่เราไม่บริโภคอ่ะพระองค์เรียกว่าไม่บริโภคร่วม นะคะก็คือ
อืม
การที่เราไปบริโภคกามอ่ะเป็นการบริโภคอย่างขาดสตินะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่บริโภคร่วมเขาจะแสดงอะไรให้เราเห็นเราไม่สนใจมันเรื่องของเขาว่าไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ดับอย่างเดียวเลยท่านดับผัสสะดับผัสสะดับผัสสะอย่างเดียวเดี๋ยวอินทรีย์จะค่อยๆมาเองเดี๋ยวจะรวมจะค่อยๆรวมเองแต่ถ้าเกิดเราดับมั่งไม่ดับมั่งวันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำอย่างเงี้ยท่านก็จะเนิ่นช้าเนาะแล้วก็จะถอยห่างไกลพระองค์ไปอีกนะคะเราก็จะขาดสติไปอีกนะคะ สาธุค่ะ
กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุเนาะเราก็จะไม่ยินดีไม่มีความกำหนัดยินดีเพลินในเรื่องของกาม นะคะในเรื่องของกามนี่เนาะเป็นองค์หลักเลยนะท่านเพราะเราต้องดับผัสสะ นะดับผัสสะนี่เป็นองค์หลักเลยที่จะทำให้เรามีอินทรีย์ขึ้นมานะคะดับผัสสะได้แล้วก็แผ่เมตตา นะคะนิวรณ์ห้ายังไงเขาอ่อนกำลังแน่นอนค่ะเพราะเราจิตอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักใช่ไหมอยู่กับปัจจุบันในการดับผัสสะล่วงหน้า นะคะรู้เท่าทันอารมณ์จิตเป็นการดับล่วงหน้าแล้วรู้เท่าอารมณ์จิตก็คือผุดขึ้นมาเกิดแล้วเราก็ดับเขาก็จะไม่ไหลเพลิน นะคะเขาก็จะไม่ไหลเพลินแล้วเขาก็จะไม่เกิดการบันทึกเพราะอะไรเพราะเราดับจนเกลี้ยง นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราไปรู้โอ้เขาไหลเพลินไปแล้วเนาะเกิดการบันทึกแล้วแล้วเราค่อยรู้ นะคะตรงนั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์แล้วมีความพอใจมีฉันทะราคะนันทิตัณหาอย่างเงี้ยค่ะไปติดแล้วไปคล้องแล้วพอใจเขาละ นะคะแล้วเราก็ดับเราก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ตรงนี้ก็จะเหนื่อยทั้งในสมาธินอกสมาธิก็จะเหนื่อยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เข้าใจเนาะนะคะ
เข้าใจค่ะ
สาธุนะคะเราจะไม่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์คือปกติที่เราเดินมรรคสิ่งที่เรียกว่าสัตว์เนี่ยอยู่กับเรานะคะอยู่กับผู้เดินมรรคอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละไม่ได้อยู่ไกลเลยแต่ถ้าเกิดเราดับผัสสะดับผัสสะแผ่เมตตาดับผัสสะแผ่เมตตาความที่ผู้เดินมรรคจะไปติดไปคล้องอะค่ะจะไปมีฉันทะจะไปมีความพอใจอะจะไปมีความเพลินมีนันทิมีตัณหาตรงนั้นน่ะเขาก็จะไกลห่างออกมาแต่ถามว่าหลุดไหมเขาก็หลุดนะคะแต่เราจะให้เขาหลุดน้อยที่สุด นะคะเป็นไปไม่ได้ว่าวันหนึ่งเราจะไม่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์เลยมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดเนี่ยท่านจัดการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าสัตว์เขาจะค่อยๆหายไปนะคะสุดท้ายเขาจะไม่มีเลยนะคะสิ่ง ที่เรียกว่าสัตว์เมื่อเราเดินจน ถึงที่สุดแห่งทุกข์เนี่ยค่ะนะคะได้องค์สัตบุรุษสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ไม่มีเลยไม่เกิดขึ้นเลยนะคะดับสนิทเลยนะพระองค์ใช้คำว่าดับเลยนะคะดับสนิทไปเลยไม่เกิดขึ้นเลยแต่ก่อนที่เราจะทำให้เขาดับสนิทเนี่ยจากที่เขามีเยอะๆเราก็ต้องเนี่ยทำให้เขาเบาบางเบาบางนะคะด้วยมรรควิธีของพระองค์ด้วยการดับผัสสะ เนาะเราก็จะไม่มีความพอใจก็คือฉันทะ นะคะไม่มีราคะก็คือความกำหนัด เนาะไม่มีความเพลินก็คือนันทิไม่มีความอยากก็คือตัณหานั่นแหละค่ะ นะคะมีในไหนก็มีในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณหรือมีในขันธ์ห้านั่นแหละ นะคะเมื่อเราไม่มีแล้วเราไม่ติดไม่คล้องแล้ว การที่เราจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ในวันหนึ่งวันหนึ่งเขาจะเบาบาง นอกจากวันหนึ่งอาจจะเป็นแสนเรื่องอย่างเงี้ยท่านติดอยู่ตั้งแสนครั้งเนี่ยก็ติดไวมากเลยนะเดี๋ยวส่งออกเดี๋ยวส่งออกเดี๋ยวก็ไปติดเดี๋ยวก็ไปคล้องอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่เกิดท่านยังดับผัสสะแผ่เมตตาดับผัสสะแผ่เมตตาอยู่ระหว่างวันอินทรีย์ก็จะเพิ่มขึ้นมานิวรณ์ห้าก็จะค่อยๆอ่อนกำลัง นะคะสัตว์ก็จะตายไปเรื่อยๆนะคะสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะทำให้เรามีปัญญาเนาะหลีกออกจากกามนะคะหลีกออกจากกามทั้งหลายแล้วเราก็จะไม่จมอยู่ในบ่วงของมาร นะคะไม่จมบ่วงนะคะไม่ไปบริโภคกามนั่นแหละค่ะไม่ไปจมอยู่ในบ่วงของกาม นะคะไม่บริโภคกามเมื่อเราบริโภคกามเราจะทำให้เรา มัวเมา นะคะจะเกิดความมัวเมามัวเมาแล้วมัวเมาในกามแล้วจะเกิดความประมาท นะคะเกิดความประมาทแล้วผู้เดินมรรคก็จะไม่เดินมรรคผู้มีความเพียรเขาก็จะไม่เดินนะคะไม่เพียร นะคะก็จะไม่มีความเพียรเพราะอะไรเพราะประมาทประมาทแล้วก็จะไม่เดินมรรคนะคะพอประมาทไปแล้วเนาะเกิดความปิติแล้วก็ไปหลงไหลในปิติอย่างเงี้ยค่ะซึ่งยังเป็นปิติแบบฌานฤาษีอยู่ เนาะเมื่อเราไม่เดินมรรคอย่างต่อเนื่องเราก็จะเป็นทาสเขา อยู่ล่ำไปอย่างเงี้ยท่านนะคะวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าอย่างเงี้ยค่ะ นะคะกิเลสมาเขาก็จะทำอะไรเราก็ได้นะคะตามที่เขาอยากจะทำ นะคะเขาก็จะพาเราไปอยู่ชิวๆจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอย่างเงี้ย เขาก็จะเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาใช่ไหมเขาก็จะไม่ดับสักทีจิตดวงเนี้ยก็ไม่ดับสักทีเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นแหละตลอดเวลา หน้าที่เราก็คือจะต้องทำให้จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ยเขาดับ ดับสนิทไปทีละดวงทีละดวงทีละดวงอย่างเงี้ยค่ะเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้บรรลุธรรมเพื่อที่เราจะได้ผ่านชั้นสมาธิแต่ละสมาธิผ่านขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นะคะเพื่อจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ยนะคะไหนจะวิญญาณในขันธ์ห้าอีก นะคะที่เขาจะต้องไปเวียนรอบในสี่ขันธ์อีกเราก็ต้องจัดการกับเขา นะคะจัดการกับเขาค่อยๆจัดการไปทีละ วันละเล็กวันละน้อยอย่างเงี้ยค่ะด้วยการเดินมรรคอย่างสม่ำเสมอด้วยการปรารภความเพียรนะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็อ่อนกำลังไปเองนะคะอ่อนกำลังไปเองจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างสุดท้ายเขาก็ดับสนิท นะคะรวมไปอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าสัตว์เลยสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ก็ดับสนิทเลยจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเขาก็ดับสนิทเหมือนกันค่ะ นะคะไม่มาก่อกวนเราเลยค่ะ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเราก็ต้องเดินมรรคไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะก็ต้องเดินอย่างนี้ค่ะ สาธุค่ะตรงนี้มีอะไรถามไหมเอ่ย
ค่ะ อืม
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
สาธุเก่งมากแล้ววันนี้ดับผัสสะเป็นยังไงคะ
อืมก็ยังไม่ถึงเกณฑ์
ทำให้ถึงเกณฑ์นะท่าน
ค่ะ
เนาะทำให้ถึงเกณฑ์ นะคะแล้วก็แผ่เมตตาได้กี่ครั้งเอ่ย
วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานหน่อย ค่ะก็ยังไม่ถึง10 ครั้งค่ะแต่ยังได้เยอะกว่าเมื่อวาน
หยิบฉวยให้ไวให้ได้ตอนนี้เนาะ นะคะ1 นาทีนี่ท่านสามารถแผ่ได้ตั้ง2 ครั้งนะ พรหมวิหาร4นะคะ พรหมวิหาร4นี่รอบหนึ่งนี่แค่30 วินาที จิตตั้งมั่นแผ่เมตตาไปเลยจิตตั้งมั่นแผ่เมตตาไปเลย นะคะเมื่อเราแผ่ได้เยอะๆกายเขาจะเบาจิตเขาจะเบาที่เขาเบาอ่ะ นะคะกายจะเบาจิตจะเบานะคะการที่ท่านดับผัสสะแผ่เมตตานวัตกรรมกรรมใหม่ไม่เกิดขึ้นกายเขาก็จะเบาจิตเขาก็จะเบาไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำไม่ดับผัสสะไม่แผ่เมตตานวัตกรรมกรรมใหม่ก็จะเข้ามากับหาเรานี่แหละค่ะนะคะทำให้เราอึดอัดทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุขนะคะข้างในเราก็ร้อนรนผู้เดินมาก็ต้องการที่จะเดินมาค่ะนะคะที่จะมีการพัฒนาทางจิตนะแต่ผู้มีความเพียรก็ต้องนิ่ง ติ้งนองต้องแนงอย่างเงี้ยท่านก็คือไม่เดินไม่ทำอย่างเงี้ย เนาะเพราะฉะนั้นกรรมเก่ากรรมใหม่เขาถึงกลายเป็นกรรมเก่า กรรมเก่าเราก็เยอะอยู่แล้วเพราะเราสะสมมาหลายกับหลายกันแสนแสนกับแล้ว นะคะกี่ล้านกี่พันชาติท่านคิดดูสิที่คุยกันวันก่อน นะคะว่ากรรมเก่าที่เราทำมาเนี่ยมันเยอะกันขนาดไหนนะคะแล้วเรายังไม่ไปดับนวัตกรรมซึ่งเป็นกรรมใหม่นวัตกรรมกรรมนี้ก็จะมากลายเป็นกรรมเก่า นะคะกรรมเก่าที่เยอะอยู่แล้วก็จะเยอะทวีขึ้นทวีขึ้นทวีขึ้น นะคะแล้วการที่ท่านจะต้องมาดับกรรมใหม่การที่ท่านจะต้องมาทำอย่างเงี้ยทำให้กรรมเก่าเขาเบาบางเบาบางนะคะในเมื่อเขาสะสมกรรมเก่าอยู่อย่างเงี้ยนะคะความที่เขาเบาบางอ่ะ มันก็ต้องเหนื่อยนะเขาก็เบาบางได้โอ้ยก็จะเบาบางได้เนาะก็ต้องใช้เรี่ยวแรงมหาศาลอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเขาก็ไม่เบาบางสักที พอจะเบาบางใช่ไหมท่านก็ไปเพิ่มกรรมอ่ะ นะคะเอากรรมใหม่มาทับถมให้เป็นกรรมเก่าอย่างเงี้ยค่ะไปทับถมกันไปทับถมอย่างเงี้ย เนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เชื่อกิเลสนะคะเราก็จะไม่เชื่อกิเลสเราก็จะไม่ไปติดบ่วงของมารเราก็จะไม่เชื่อกิเลสมารเนาะ นะคะ จะไม่ไปเป็นเหยื่อของเขานั่นแหละค่ะนะคะเรารู้ว่าเขาทำมาหากินอยู่ตรงไหน เราจะไม่ไปเชื่อเขาแดนเกิดของมารอยู่ตรงไหนเราจะไม่ไปสนใจเขาเราจะดับผัสสะอย่างเดียวเราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะและเราจะไม่เป็นเหยื่อของมาร ตรงนี้เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะก็ปรารภความเพียรสม่ำเสมอเนาะมีคำถามไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็ไม่พักไม่เพียรไม่หลงกลมารนะคะ แล้วก็ไม่เติมเชื้อ เนาะแล้วก็ไม่เติมเชื้ออันนี้สำคัญมากเลยนะท่าน
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
ค่ะกราบอนุโมทนาสาธุค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ